โอเค สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง นะครับ day ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็อ่าวันนี้ยังอยู่ในเรื่อง Nephro นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยที่อ่ารีบนะครับ หรือเวลาน้อยเนี่ย พี่แนะนำให้กรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับ เพื่อฟังเฉลยแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยมีเวลานะ พี่อยากให้ลอง pause วิดีโอนะครับ ลองคิดเองทำเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ อ่ะชาย ยี่สิบห้า ปีนะอ่ะอยู่ภาคอีสานมีบอกว่ามีอาการอ่อนแรง proximal muscle weakness นะครับ ให้แลบมาเป็นลักษณะของ metabolic acidosis แล้วก็มี hypo K นะครับ B U N K rising นะครับ ถามว่า what is most likely diagnosis นะครับอืมนะ ก็จะมี choice มี Graves disease hypokalemic periodic paralysis นะครับ แล้วก็ renal tubular acidosis นะครับอ่ะอันนี้ก็จะมาพูดถึงในแง่ของเรื่อง hypo K นะครับว่าจะหาสาเหตุ hypo K เนี่ยยังไงนะครับ ก็ hypo K เนี่ยก็จริงๆเนี่ยก็คือซีรัมโพแทสเซียมน้อยกว่า สามจุดห้า นะครับ ถึงจะเรียกว่า hypo K เนาะอ่ะทีนี้เนี่ยคนที่เป็น hypo K จะมีอาการอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นที่หัวใจนะที่กล้ามเนื้อนะครับนะหัวใจก็จะมี cardiac arrhythmia ได้นะคนไข้มี palpitation นะครับ หรือถ้าเป็นหนักมากเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ arrhythmia พวก ventricular arrhythmia อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง one muscle weakness นะครับผมนะ decrease distal reflex พวกชาอะไรก็มีได้นะ constipation fatigue polyuria เนี่ยครับ อันนี้คืออาการที่มีได้ และทีนี้เนี่ย grading ที่เราควรรู้นะครับ ก็คือของ hypokalemia เนี่ยนะระดับซีรั่มเนี่ยถ้าเกิดอ่าก็จำง่ายๆครับ สามจุดห้า สาม สองจุดห้า เนาะก็นี้ก็เรียงกันตรง mild moderate severe นะครับ อันนี้ต้องจำค่านิดนึงเพราะว่าในในค่าที่จะเป็น severe เนี่ยการ management เนี่ยมันต้องให้อ่าต้องให้เป็น ไอ วี นะครับ จะเป็นให้เป็นไม่ไม่ให้เป็น oral แล้วนะ ต้องให้เป็น ไอ วี นะครับอ่ะทีนี้อ่าแล้วพอรู้อาการแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้ อี เค จี ที่สำคัญด้วยเนาะเหมือนเหมือน Hyper K ในคลิปที่แล้วที่พี่บอกไปใช่ไหมครับ ก็คือถ้ามันมี อี เค จี change เนี่ย ก็ถ้าไม่มี อี เค จี change เนี่ยต้อง stabilize heart ใช่ไหมครับ อันเนี้ยอ่าถ้ามี อี เค จี อี เค จี change เนี่ยก็ถือว่าเป็น emergency นะครับใน Hypo K นะ อี เค จี change นั่นกำลังจะเป็นยังไงนะ ก็สังเกตเห็นว่าเหมือนเอานิ้วจิ้มลงนะ ตรงตรงตัว T wave เห็นไหมก็จะมี T wave inversion นะครับ เอส ที depression แล้วก็ U wave ก็เด้งขึ้นมานะเป็น prominent U wave นะครับ อันนี้ก็เอารูปมาให้เปรียบเทียบกับ hyper K ที่เหมือนเป็นการดึงตัว T wave ขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็น tall peak T นะโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ดูภาพ อี เค จี ของ Hypo K นะครับอ่ะอันนี้เป็น T wave inversion เนาะ T wave หัวกลับ แล้วก็ prominent U wave นั่นเองนี่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะมีตัวของ เอส ที depress นะครับทั่วๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะ T wave inversion เห็นไหม T wave มันหัวกลับนะ แล้วก็ U wave ก็โผล่ขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้ก็มี U wave นี่เห็นไหม U wave นะครับ ก็ประมาณนี้ อี เค จี ของตัวของ Hypo K นะ ทีเนี้ยพอเรารู้ว่าคนไข้เป็น Hypo K แล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะ <coughs> หาสาเหตุ Hypo K นะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะ คืออย่างแรกเนี่ย ถ้าเกิดผมเจอให้ Hypo K นะ เราดูก่อนว่าคนไข้เนี่ยมี clinical shift หรือเปล่า มีอะไรไหมที่มันทำให้โพแทสเซียมเนี่ยมัน shift ไปเข้าเซลล์ทำให้เซลล์ซีรัมเนี่ยมันลดน้อยลง อ่า มีอะไรมั่ง จริงๆก็คือในคลิปที่แล้วพี่เคยพูดเรื่องอินซูลินใช่ไหมเพราะว่ามันจะ shift K เข้าเซลล์ ใช้ทรีทเมนต์เรื่องของ hyper K ได้ใช่ไหมมันก็ทำให้เปิด hypo K ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นอินซูลินเนี่ยนะก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ shift K เข้าเซลล์ทำให้ hypo K ได้นะครับนะหรือภาวะที่เราควรรู้ก็คือพวก familial hypokalemic periodic paralysis เนี่ยอันเนี้ยนะครับเป็น channelopathy อย่างหนึ่งนะที่มีมีการ shift K เข้าเซลล์ทำให้คนไข้ hypo K ได้เหมือนกัน แล้วก็ thyrotoxicosis นะครับ periodic paralysis นะอันนี้ก็เกี่ยวกับไทรอยด์สูง แล้วก็จะมีผลทำให้มันมีการ shift K เข้าเซลล์นะครับนะอันนี้ก็เกิดได้เหมือนกันจริงๆ พี่เคยพูดเรื่อง thyrotoxicosis periodic paralysis เนี่ยไปแล้วในโอ้รู้สึกจะคลิปเป็น day ที่สิบกว่านะครับนะเดี๋ยวไว้ไปดูกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะ ก็อ่ะพอเราแยกพวก shift ไปแล้วนะ ทีนี้พวก shift เนี่ยมันมีความอ่าจำเพาะยังไงนะ พวกกลุ่มโรคที่เป็น K shift เนี่ย คือเนื่องจากมันเป็นการ shift ที่ค่อนข้างเป็นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยภาวะ acid base เนี่ยจะ normal นะครับ อันเนี้ยที่ต้องรู้ไว้ภาวะ acid base จะ normal พี่จะแทนภาวะ acid base ที่ normal เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับโอเคไหมอ่ะก็แยกกลุ่มนี้ไปอ่ะพอเราดูแล้วไม่มีตรงนี้ปุ๊บคนไข้ก็จะเป็น hypo K จากสาเหตุอื่น ก็ลองไปดูที่ urine เอานะว่าเป็นขาของอ่า extra renal loss หรือเปล่า หรือเป็นขาของ renal loss นะครับ ถ้าเป็นขาของ extra renal loss นะก็คือดูใน urine K ไม่ได้เยอะนะครับนะก็จะต้องมาดูแยก acid base อีกทีหนึ่งนะถ้าเป็น metabolic acidosis เนี่ยจะนึกถึงพวก diarrhea นะครับ ถ้าเป็น metabolic alkalosis เนี่ยจริงๆก็จะมี remote diuretic remote vomiting แต่ว่าพี่ว่ามันยากจนเกินไปนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรู้ก็ได้นะ เอาเป็นว่าถ้าเป็น ขาของ extra renal loss แล้วมี metabolic acidosis เนี่ยต้องนึกถึงเรื่อง diarrhea นะครับคนไข้ก็ประวัติเรื่อง diarrhea ส่งมานะครับ ต่อไปถ้าเป็นขา renal loss ล่ะ ขา renal loss เนี่ยให้เรามาดูตรง บี พี นะครับ blood pressure คนไข้นะครับ ถ้า บี พี สูงหรือ บี พี ปกตินะ บี พี สูงหรือ บี พี ปกติ ถ้า บี พี สูงเนี่ยนึกถึง aldosterone effect นะนึกถึง aldosterone effect ว่า aldosterone เนี่ยทำหน้าที่ในการดูดโซเดียม ขับโพแทสเซียม ขับโปรตอนถูกไหมครับ ถ้ามี aldosterone effect ปุ๊บ ก็จะขับโพแทสเซียมออกไปทำให้คนไข้ hypo K ได้ใช่ไหมครับ และผลของ aldosterone เนี่ยมันดูดโซเดียมเข้ามาทำให้เกิด volume retention คนไข้ก็มี บี พี สูงได้นะครับ ซึ่ง aldosterone effect เนี่ยอาจจะเกิดจาก aldosterone สูงเองก็ได้นะ หรือเกิดจากฮอร์โมนคอร์ติซอลที่มันมี mineralocorticoid effect อ่าเห็นไหมคอร์ติซอลก็จะมี mineralocorticoid effect เป็นเอฟเฟกที่เหมือนกับ aldosterone เหมือนกันนะครับโอเคไหมดังนั้น aldosterone effect เนี่ยอาจจะเกิดจากตัว aldosterone เองก็ได้ หรือจากคอร์ติซอลก็ได้นะครับ ถ้าของจาก aldosterone สูงเองเนี่ยก็อาจจะเกิดจากเป็น primary aldosteronism ก็ได้นะ คือเกิดจากตัวอ่า adrenal cortex adrenal cortex เนี่ยที่มันหลั่งตัว aldosterone ขึ้นมากเองนะครับ ก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นภาวะที่มันมีเรนินสูง แล้วมากระตุ้นทำให้ aldosterone มากขึ้นตามก็ได้นะ อาจจะเป็น tumor อะไรก็ได้ หรือว่าเป็นตัวของ renal artery stenosis เนี่ยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เอาก็เอาคร่าวๆพอรู้ว่าเป็นสาเหตุจาก aldosterone สูง หรือว่าคอร์ติซอลสูงนะคอร์ติซอลสูงก็จากพวก Cushing แต่มักไม่ค่อยได้มา present เรื่องเรื่องนี้แหละคงจะมา present เรื่องอาการของ Cushing syndrome ชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับนะอ่ะต่อมาถ้า บี พี ปกติเนี่ยก็มาแยก acid base นะครับ ดูว่าเป็น metabolic acidosis หรือ alkalosis นะ ถ้าเป็น acidosis เนี่ยก็จะมี renal tubular acidosis แล้วก็พวก ดี เค เอ นะครับนะส่วนถ้าเป็น metabolic alkalosis เนี่ยก็จะมีพวก diuretic นะ vomiting นะอันนี้ที่เราควรรู้ Butterman Butter Gentleman นะไม่เป็นไรก็ได้นะไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับนะก็จะประมาณนี้อ่ะทีนี้เนี่ยสีที่พี่ทำไว้นะครับ สีเขียวเนี่ยหมายถึง normal acid base นะครับ สีแดงเนี่ยหมายถึงว่า metabolic acidosis แล้วก็สีน้ำเงินหมายถึงว่า metabolic alkalosis ทีนี้พี่อยากให้สมมุติเราเจอคนไข้ที่ hypo K เนี่ยอาจจะดูเรื่องของ acid base เนี่ยคู่ไปด้วยเลยนะ สมมุติถ้าพี่บอกว่าอ่า hypo K นะ normal acid base เราจะนึกถึงเฮ้ยเป็นพวก CHIP หรือเปล่า อินซูลินไหม หรือว่า periodic paralysis หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าบอก hypo K กับ met acidosis ก็อาจจะนึกถึงเฮ้ยเป็น diarrhea ไหม เป็น renal tubular acidosis หรือเปล่า หรือเป็น ดี เค เอ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดเป็น hypo K ที่เป็น med alkalosis เราก็นึกในใจแล้ว เฮ้ย hypo K med alkalosis ก็จะมีอะไรพวกกลุ่มของ aldosterone effect กับพวก loop diuretic vomiting อะไรพวกนี้นะ เราอาจจะต้องมาดูเรื่องของ บี พี อีกทีหนึ่งเพื่อแยกสองภาวะนี้ออกจากกัน ก็จะประมาณนี้ก็คือจำไว้เสมอว่า hypo K นะดู acid base ร่วมไปด้วยเลยนะ hypo K ดู acid base ร่วมไปด้วยเลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้การ approach hypo K นะ อันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับ เอาแบบคร่าวๆ ส่วนเรื่องของการ management เนี่ย ก็จะดูว่าเป็น emergency หรือ non emergency นะครับ ถ้า emergency เนี่ยในภาวะไหนบ้างนะก็คือมี severe hypo K เลยนะน้อยกว่า สองจุดห้า ใช่ไหมครับ หรือมี อี เค จี change เมื่อกี้ T wave invert U wave prominent นะครับนี่ก็ถือว่าเป็น อี เค จี change และ severe และถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะเกิด arrhythmia ได้นะครับ หรือคนไข้มีอาการนะ symptomatic ที่บอกก่อนเมื่อกี้นะ palpitation นะ weakness numbness ใช่ไหมครับอ่าอะไรพวกนี้นะครับนะ ซึ่งถ้าเป็น emergency เนี่ยต้อง treat เป็น ไอ วี ไม่ก็ C line แล้วนะ ต้องให้ทาง peripheral ไม่ก็ central line นะ เป็น เค ซี แอล นะครับ แล้วก็ monitor ใน ไอ ซี ยู ด้วยนะครับนะส่วนถ้าเป็น non emergency เนี่ยนะครับ non emergency เนี่ย เรามักจะ prefer เป็น oral นะครับ prefer เป็น oral มากกว่า ไอ วี นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคอ่ะกลับมาดูโจทย์นะครับ ชาย ยี่สิบห้า ปีนะ ภาคอีสานเนี่ยมีอาการอ่อนแรง proximal muscle weakness นะ เห็น metabolic acidosis กับ hypo K ปุ๊บนะถามว่า most likely diagnosis เนี่ย เห็นไหมพี่ก็อยากให้ดูทั้งพอ hypo K ปุ๊บดู acid base ร่วมไปด้วยเลยนะครับ มี metabolic acidosis คู่ hypo K ก็จะนึกถึงอยู่ สามโรคใช่ไหมครับ diarrhea ใช่ไหม renal tubular acidosis หรือว่า ดี เค เอ ใช่ไหมตอนนี้ข้อนี้ก็เป็น renal tubular acidosis นะครับน่าจะตอบข้อ สี่นะส่วน Graves disease กับ hypokalemic paralysis เนี่ย อันนี้มันมันเป็นอยู่ในกลุ่ม shift นะครับนะอยู่ในขา shift ก็จะต้องเป็น normal acid base นะครับผม โอเคข้อนี้ตอบข้อ สี่ ครับอ่ะต่อมานะอ่าสี่สิบสาม ปีนะ มีอาการอ่อนเพลียง่าย กล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง เคยมีอาการบวมที่ขา ได้กินอ่า เอช ซี ที แซด ห้าสิบ มิลลิกรัมมาตลอด อาการในผู้ป่วยรายนี้น่าจะเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ก็ on loop diuretic อยู่อะนะครับอ่าอันนี้เป็น thiazide นะ thiazide เนาะก็เป็นทำให้เกิดทั้ง loop diuretic และ thiazide เนี่ยทำให้เกิด hypo K ได้บ่อยนะ hyponat hypo K เนี่ยนะครับดังนั้นในคนนี้เนี่ยถ้าจะอธิบายเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ hypo K นะครับ ก็ถ้าเราไปดูเรื่องของอ่า acid base เนี่ยจะเห็นว่าคนนี้เป็น alkalosis นะครับด้วยเพราะว่า ไอขาเรื่องของ hypo K ที่เกิดจาก diuretic เนี่ยก็จะเป็น metabolic alkalosis ใช่ไหมครับอ่ะแต่อันเนี้ยก็ไม่เป็นไร แล้วก็มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะว่า on ยา diuretic นะต้องมาดูเรื่องของโพแทสเซียมนะครับว่าทำให้เกิด K ต่ำได้ นะครับ เนาะ เอ่อก็เลยตอบข้อ B นะครับอันนี้ นะจริงๆมียาความดันตัวอื่นอีกนะครับที่ทำให้เกิด hypo K ได้นอกจาก diuretic นะครับ คือ diuretic เนี่ยมันทำให้เกิด hypo K หมดนะยกเว้นตัวของ K sparing ใช่ไหม K sparing ก็คือพวก อ่าไอตัวอะไรนะ อ่า mineralocorticoid antagonist นะหรือ spironolactone นะครับอันนี้มันจะ K จะไม่ต่ำนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ย K จะต่ำนะครับ ทีนี้มันมีตัวอื่นอีกก็คืออะไรพวกที่มัน R A S blocker ต่างๆนะเช่น เอ ซี ไอ เอ อาร์ บี เนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ยก็ทำให้เกิด hypo K ได้ใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไปบล็อกผลของ ทำให้ไปบล็อก R A S system อะ aldosterone ก็ อ่า เอ้ยไม่ใช่เออตรงข้ามกันโทษทีพี่พูดผิดไอพวก เอ ซี ไอ เอ อาร์ บี เนี่ยพวกเนี้ยมันทำให้เกิด hyper K ได้เพราะมันบล็อก R A S system นะไปบล็อก aldosterone effect ทำให้ ไม่มี aldosterone effect แล้วมันก็จะทำให้เกิด hyper K ได้นะโทษทีตรงข้ามกัน แต่ว่าถ้า hypo K เนี่ยต้องนึกถึงพวก diuretic นะครับ อืม โอเคอ่ะต่อมานะ อันนี้เป็น ผู้ป่วยเนี่ย admit ด้วยเรื่อง เอ็ม ไอ นะครับ มี heart failure มา สอง วันนะครับ follow up lab ไปแล้วมีโซเดียม หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ มี เค สาม เห็นไหม K ต่ำ ต่ำกว่า สามจุดห้า คือต่ำใช่ไหมครับ อ่า bicarb ปกตินะ ถามว่า lab ผิดปกติจากอะไร ก็น่าจะเป็นเรื่อง hypo K จากอะไรนะ อันนี้คนไข้เป็น เอ็ม ไอ มี heart failure เนี่ย ก็แสดงว่าน่าจะต้องมีการได้ diuretic แน่ๆนะครับ ก็ น่าจะ hypo K จาก diuretic นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็มาให้ดูเนี่ย อันนี้ที่พี่บอกไปเนาะ hypo K เนี่ยก็จากพวก thiazide ได้ จาก loop diuretic ได้นะครับ แต่ hyper K เนี่ยจะเกิดจาก มีพวก mineralocorticoid receptor antagonist spironolactone นะครับ หรือพวก เอ ซี ไอ เอ อาร์ บี นะครับ อันนี้ที่ควรรู้นะ พวก ยาความดัน ยาขับปัสสาวะเนี่ยที่ทำให้เกิด hypo hyper K ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราให้ start ยาความดัน ยาขับปัสสาวะเนี่ย เราต้องมาติดตามดูเรื่องของค่าโพแทสเซียมด้วยนะครับ อืม ก็ ประมาณนี้ครับสรุปนะ เราสรุป hypo K นะ วันนี้เรื่อง hypo K ก็ จะมีอาการอะไรนะครับ จะมีการเรื่องของ cardiac นะ มี palpitation มี arrhythmia ได้นะ มี muscle weakness มีชาได้นะครับนะ อ่อนเพลียอะไรพวกนี้ได้นะครับ และเราก็ต้องรู้ว่าเป็น mild moderate severe เนาะ อ่า ก็คือ สามจุดห้า สาม แล้วก็ สองจุดห้า ใช่ไหมครับ น้อยกว่า สองจุดห้า เนี่ยก็คือเป็น severe hypo K นะครับ อ่ะ อี เค จี ที่สำคัญที่เราควรรู้ก็คือพวก เอส ที depression T wave invert แล้วก็ prominent U wave นะครับ การ treatment นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นภาวะ emergency นะ ก็คือมี อี เค จี change นะ อ่า severe hypo K นะครับ หรือว่าเป็น symptomatic เนี่ย อันนี้เราต้องให้ ไอ วี นะ หรือจะเป็นทั้ง C line หรือว่าเป็น peripheral line ก็ได้นะครับ แต่ว่าในในกรณีที่ไม่ emer เนี่ยก็ให้เป็น oral นะครับ โอเค การ treatment ก็ประมาณนี้ ส่วนการ approach ก็อย่างที่เบื้องบอกไปนะว่า hypo K เนี่ยอยากให้ดู acid base ร่วมไปด้วยเลยนะนะครับ ถ้า hypo K ที่มี normal acid base ก็นึกถึงพวกขาชิปนะครับ พวก channelopathy นะครับ พวกอินซูลินอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิด hypo K ร่วมกับ metabolic acidosis เนี่ย อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูอีกทีนึงว่าเป็นเสียทาง จี ไอ หรือเปล่า หรือว่าเสียทางไตใช่ไหมครับ ถ้าเป็นของทาง จี ไอ ก็เป็น diarrhea ถ้าของเป็นทางไตเนี่ย ก็อาจจะมีพวก renal tubular acidosis นะครับ diabetic ketoacidosis นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น hypo K ที่มี metabolic alkalosis เนี่ย อันนี้ต้องดู บี พี เพิ่มนะครับ ว่าเป็น บี พี สูงหรือ บี พี ปกติเนาะ ถ้า บี พี สูงก็เป็นขาของ aldosterone effect ถ้า บี พี ปกติก็ต้องมาแยก acid base อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่อง hypo K นะครับ เอาแบบสั้นๆ กระชับกระชับนะอ่าทีนี้ถ้าเกิดน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ ได้ใต้คลิปนะ แล้วก็อ่าถ้าเกิดชอบเนี่ยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับใน Day แปดสิบสอง นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ